สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว CHUWI Hi สิบ X Pro รุ่น New Model ปี สองพันยี่สิบห้า กับตัวนี้แท็บเล็ตที่สามารถใส่ซิมโทรออกได้ที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก CHUWI ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมานะครับ เป็นของ CHUWI โดยตรงของแท้ผมแน่นอนนะครับ ที่ตะกร้าสินค้าหรือว่าใต้คลิปนี้ให้นะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้า มาดูว่าในการแกะกล่องกับตัวรุ่น New Model สองพันยี่สิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่อันนี้คือ packaging ของเจ้าตัวดีไซน์นะครับ นี่ครับ ซึ่งตัวนี้ผมให้มาเป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว กับหน้าจอ ไอ พี เอส หน้าจอ เอช ดี Plus กับตัวนี้ให้มาแรม สี่ กิกบวกเพิ่ม สี่ กิก กับความจุ หนึ่งสองแปด กับแบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ถือว่าแบตให้มาเยอะจริงครับตัวนี้สำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้ให้มาเป็นตัว Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core มาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะ อันนี้คือตัวกล่องนะครับ นี่อันนี้คือ packaging นะครับผมก็ถือว่าเฮ้ยห่อมาให้เราถือว่าโอเคจริงครับ นี่อันนี้คือตัวเครื่องผมเขียนว่าหน้าจอ ไอ พี เอส ผมตัวนี้เนาะกับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมอันนี้ก็ Unisoc ที หกศูนย์หก ตัวตัว ซี พี ยู พร้อมกับ จี พี ยู Mali จี ห้าสิบเจ็ด นะครับ แบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ผมมาดูว่าตัวอุปกรณ์มีอะไรผมให้เราบ้าง ซึ่งอุปกรณ์ก็เดี๋ยวผมให้เรามาผมอันนี้อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็ถือว่าให้เรามาครบผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ขอชื่นชมตัว CHUWI ให้ทั้งหัวชาร์จ และก็สายชาร์จมาให้เราเรียบร้อย ซึ่งตัวนี้สามารถ support ระบบในการ fast charge ที่ สิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแหละกับงบ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทผมตัวนี้นะครับ สำหรับผมตัวนี้ก็คือเข็มจิ้มซิมนะครับ ผมสามารถทำการใส่ซิมโทรออกได้แล้วก็ support ในการเพิ่มตัว micro SD card ด้วยถือว่า CHUWI ให้มาจัดเต็มจริงครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จับมานี้มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรนะครับของตัวนี้นะ นี่นะครับผมมาดูว่าตัว body เป็นอย่างไรบ้างกับรุ่น New Model สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่พี่ขอทำการแกะดูตัว body เลยนะครับ ดูดูว่าสีสันและ packaging นะผมก็ถือว่าโอเคแหละ เดี๋ยวผมตัวนี้ด้านหลังก็ถือว่ามีความสวยงามตามแบบของเจ้าตัว CHUWI นะครับผมรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะผมสับพีนะนี่ครับ อันนี้คือตัว body ของฝาหลังนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ นี่ อันนี้มีไฟแฟก แอล อี ดี ให้เรามาเพียบพร้อมด้วย ถือว่าให้เรามาดีพอสมควร พร้อมกับตัวนี้น้ำหนักให้มาเพียง สี่ ร้อยสามสิบแปด กรัม กับความบางให้มาบางเพียง เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับกล้องหลังให้มาคือ สิบสาม ล้าน กล้องหน้าให้มา แปด ล้านก็ถือว่าเพียงพอนะครับผม คือหน้าจอพีชอบมากตัวนี้มีตัวฟิล์มหน้าจอติดมาจากโรงงานผมให้เรียบร้อย ซึ่งเราผมสามารถทำการลอกฟิล์มชั้นแรกออกนะครับ นี่อันนี้คือพีชอบจริง คือ Chuwi ใส่ใจในการให้เรามาจริงครับ อันนี้ขอชื่นชม Chuwi นะ ติดฟิล์มใสมาจากโรงงานผมให้เรียบร้อย ซึ่งตัว body ก็จะมีปุ่ม power ผมในการกดเปิดหรือว่ากดเปิดค้างไว้ที่การเปิดเครื่องก็ได้ แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมที่ให้เรามานะครับ อันนี้ลำโพง หนึ่งตัว ลำโพง สอง ตัวผมพร้อมกับพอร์ต Type C ในการชาร์จผมให้เราก็ถือว่าโอเคผมในเรื่องการดีไซน์เนาะ แล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า ด้วย ก็ถือว่าโอเคมากผมตัวนี้นะครับ นี่มาดูว่าช่องใส่ซิมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่พี่ขอทำการให้ดูเลยว่าช่องใส่ซิมของตัว CHUWI Hi สิบ X Pro สองศูนย์ห้า จะเป็นอย่างไรเนี่ยผมสามารถใส่ได้ หนึ่ง ซิมนะครับ แล้วก็สามารถทำการเพิ่มตัว micro เอส ดี card ได้ด้วย ซึ่งก็ถือว่าให้เรามาดีจริงนะครับ นี่ขอชื่นชมกับช่องใส่ซิมนะครับตรงๆคือดูดีพอสมควรผมจริงนะครับ นี่บอกเลยว่า work จริงครับ คือมันดูน่าใช้งานมากนะ สามารถใส่ซิม support ขึ้น สี่จี ด้วย ถือว่าโอ้ราคา สองพันสองร้อยสิบ บาทถือว่าคุ้มมากครับ พี่จะขอทำการเปิดเครื่องเลยนะครับ นี่กดปุ่มที่ power ค้างไว้ ตัวเครื่องจะขึ้นครับ เขียนว่า Chuwi เป็นตัว Android ที่ support เป็นตัวเวอร์ชันภาษาไทยนะครับผมตัวนี้นะ ถือว่าในการเปิดเครื่องรวดเร็วทันใจดีจริงครับ นี่เขียนว่า Chuwi นะครับ พี่ชอบดีไซน์รู้สึกว่า feeling ของตัว body มันจะมีความแบบงานประกอบก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับพีผมตัวนี้งบประมาณนี้นะครับ นี่ผิวสัมผัสนะครับผมนี่แถมด้วยในการ support เป็น Netflix เป็น แอล หนึ่ง ด้วย ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมตัว Chuwi เนาะทำการตั้งค่าเป็น เดี๋ยวผมพี่ก็ขอตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเราก็ทำการตั้งค่าเป็นไทยนะครับ ผมตัวนี้นะ แล้วกดทำการเริ่มผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าในการกดในการ touch ของ Chuwi ก็ถือว่ากดง่ายจริงครับ หน้าจอสีสันดีมากเฮ้ยหน้าจอดูดีมาก ถือว่าสู้แสงออกมาได้อย่างเพียงพอจริงครับ แล้วก็สามารถ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า นะครับผมตัวนี้ได้นะ ซึ่งในการ Connect ก็ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับถือว่า ซี พี ยู Unisoc ที หกศูนย์หก กับตัวนี้เนาะให้มาก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ นี่พี่ชอบหน้าจอมากเพราะว่าหน้าจอรู้สึกว่าสีสันมันมีความสวยงาม แล้วก็อัตราส่วนของหน้าจอให้มา สิบหก ต่อ สิบ นะครับก็ถือว่าเป็นเกรดหน้าจอที่ให้มาถือว่าโอเคมากเลยผมตัวนี้นะครับ นี่สีสันดีจริงผมหน้าจอตรงนี้คือเอาตรงนั้นคือคุ้มนะผม หน้าจอให้มาคุ้มจริงอ่ะ สีสันดีมากนะครับผมตัวนี้นะ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง พี่ขอทำการตั้งค่าตัวเครื่องเลยนะครับ นี่ครับผมพี่ทำการตัวนี้setup เสร็จบอกเลยว่าหน้าจอสีสันถือว่าความสวยงามของ ยู ไอ คือดูดีมาก ซึ่งอัปเกรดมาจากตัว สองศูนย์สี่ อย่างเยอะครับ คือรู้สึกว่า ยู ไอ มันดูดีมาก และฟังก์ชันของหน้าจอถือว่าเต็มจอดีจริงครับผม อันนี้ขอชื่นชมในการออกแบบตัว ยู ไอ ของเจ้าตัว CHUWI Hi สิบ X Pro สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับผมนี่ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอเกรดสีออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับผมตัวนี้มาดูว่า ยู ไอ ในการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมอันนี้คือฟังก์ชันของตัว ยู ไอ ในการตั้งค่า ผมต้องมีการเชื่อมต่อตัว Bluetooth เวอร์ชันห้า แล้วก็สามารถเป็นตัวอุปกรณ์ที่สามารถแชร์ Hotspot ให้กับรุ่นอื่นของผมด้วย ซึ่งก็ถือว่าให้มาดีมาก ซึ่งพีชอบมากกับฟังก์ชันตัวนี้ ซึ่งสามารถทำการแชร์ Hotspot เป็น Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า ได้ ซึ่งดีมากตัวนี้บอกเลยว่าแชร์ Hotspot ให้เรามาถือว่าเพียงพอจริงครับนี่ ตั้งค่าเป็น Wi-Fi ห้าก็ในการเชื่อมต่อความเร็วผมตัวนี้ ซึ่งถือว่าให้มาดีจริงผมนี่ครับ แล้วก็ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์บลูทูธแล้วก็แอปผมตัวนี้นี่ครับผมสามารถทำการโคลนแอปพลิเคชันได้ด้วยนะ ถือว่าให้มาดีมากอันนี้ขอชื่นชมตัว CHUWI นะ สามารถทำการโคลนแอปพลิเคชันผมได้ด้วยนะ ถือว่าให้เรามาโอเคมากผมตัวนี้นะครับ นี่ฟังก์ชันของแบต แบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับตัวเดี๋ยวผมความจุให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกผม ก็ถือว่าให้เรามาโอเค แล้วก็เพียงพอจริง พร้อมกับตัวนี้ให้มาเป็น Android ที่เป็นเวอร์ชันเต็ม สามารถโคลนแอป สามารถเป็นหน้าจอได้ ถือว่าให้เรามาโอเคมากเลยครับผมตัวนี้เนี่ยผมหน้าจอแสดงผลนี่ปรับได้ผมตัวนี้นี่ผมปรับระยะเวลาของหน้าจอซึ่งพี่จะขอปรับเป็น สามสิบ นาทีเลยนะครับ นี่ Wallpaper ก็ปรับเปลี่ยนได้ ซึ่งให้เรามาถือว่า ยู ไอ ดูดีพอสมควรผมนี้นะครับ นี่ มาดูว่าตัวนี้เกี่ยวกับแท็บเล็ตเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้ให้มาเป็นตัว CHUWI โอ เอส นะครับผมตัวนี้กับแรม สี่ กิกบวกเพิ่ม สี่ กิกหน้าจอ เอช ดี Plus ซี พี ยู Unisoc ผมตัวนี้ ที หกศูนย์หก Octa Core นี่ผมความเร็วผมคือ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์พร้อมตัวกล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้าแบต เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ซึ่งตรงสเปคจริงนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับผมซึ่งมีความลื่นไหลจริงครับนี่อันนี้คือตัวที่เป็นตัวซอฟต์แวร์ สามารถทำการอัปเดตตัว patch ผมให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดได้นะครับผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่อันนี้คือ ยู ไอ นะครับ นี่โอเคมากเลยอ่ะ พร้อมกับตัว Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดคือ Android เวอร์ชันสิบห้า คือบอกเลยว่ารุ่น New Model นี้อัปเดตเป็น Android สิบห้า แล้ว จากเดิมเนาะตัวนั้นเป็น Android สิบสี่ผมรุ่นเดิมนะแต่อันนี้เป็น Android สิบห้า ถือว่าโอเคมากเลยครับ เฮ้ย รู้สึกว่าดูดีมากกับตัว Android สิบห้า ตัวนี้นะครับ ยู ไอ มันกด touch แล้วมัน touch screen ของหน้าจอบอกเลยว่าเพียงพอมาก touch ดีจริงอ่ะ พี่ชอบในการ touch มาก คุ้มนะกับงบ สอง พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ ซึ่งพีทำการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่า คือพีเคยใช้งานตัวที่เป็นรุ่น สองศูนย์สี่ มาใช้งานโคตรดี แต่พอเป็นตัว New Model สองศูนย์ห้า ถือว่า work work อันนี้คือโอเคมากเลยผม มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรกับตัวฟังก์ชันของการฟังเพลงนะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าลำโพง สอง ตัวก็ถือว่าเสียงดังฟังชัด มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางก็ให้เรามาเหมาะสมกับราคาผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าโอเคแหละกับงบ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้ แถมตัวนี้สามารถใช้ฟังก์ชันผมในการแบ่งหน้าจอให้เราด้วย ถือว่าให้เรามาดูดีมาก อันนี้ขอชื่นชมกับตัวฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอให้เรามาครบผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบมากกับ ยู ไอ เนี่ยผมเดี๋ยวผมแบ่งได้ซึ่งอันนี้อองตรงนะคือดูดีมากกับฟังก์ชันของตัวนี้ผมนี่ครับจับไปจับมาในการลากกับฟังก์ชันนี้นะครับผมตัวนี้สามารถ support ในการเปิด YouTube ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมครับ ก็ถือว่าโอเคมากผมกับตัวนี้ หน้าจอบอกเลยว่าตัวนี้หน้าจอให้มาสีสันมีความสวยงามจริงครับ นี่บอกเลยว่าหน้าจอในการรับชมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ตัวนี้กับงบ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ถือว่าโอเคมากนะครับผมตัวนี้แถมตัวนี้สามารถทำการใส่ซิมได้ สอง ซิมนะครับ support เป็นคลื่น สี่จี ด้วยให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอมากผม อันนี้พีขอชื่นชมกับตัว CHUWI Hi สิบ X Pro นะครับ หน้าจอโคตรสวยนะครับ บอกเลยว่าสุดมากครับ มาดูว่าตัวนี้กล้องเป็นอย่างไรบ้างกับตัวกล้องหลัง สิบสาม ล้าน แล้วก็กล้องหน้าให้มา ห้า ล้านนะครับ มาดูว่า skin tone จะเป็นอย่างไร ขึ้นชื่อว่า CHUWI นะสับพีนะ ในการ touch ในการกดของการใช้งาน คืออัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า ณ ปัจจุบันตอนนี้บอกเลยว่า คือให้เรามาดีจริงครับ นี่ สีสันอาจจะถือว่าพอใช้งานได้แล้วผมสับพีนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัว คือพี่รู้สึกว่าตัวชัตเตอร์กดง่ายกว่าเดิมเยอะมากครับผม คือรุ่น New Model น่ะ คือบอกเลยว่าอัปเกรดจากรุ่นปี สองศูนย์สี่ อย่างเยอะนะครับผมตัวนี้ คือโคตรลื่นน่ะ พี่ชอบในการ touch มาก กล้องหน้าก็ถือว่าดูดีนะครับ เอ๊ะ ดูดีดูดี ยู ไอ ดูใช้งานได้ง่าย และสีสันของกล้องก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอจริงครับ นี่ สีสันดี มีความคมชัดประมาณนึงนะผม มุมมองพี่นะ งบ สอง พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ให้มาถือว่าคุ้มจริงครับในเรื่องกล้องตัวนี้นะครับผมนี้บอกเลยว่า work จริง ใครหาแท็บเล็ตที่มีคุณภาพกับงบ rate สองพัน กว่าบาทบอกเลยว่า CHUWI Hi สิบ X Pro ตอบโจทย์แน่นอน ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่าสุดยอดจริงนะผมตัวนี้นะสำหรับการแกะกล่องวันนี้นะครับ พีจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อนะผมตัวนี้ที่เป็นของ CHUWI โดยตรง ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งเนาะเราค้นหาอาจเจอของปลอม แล้วก็ไม่ใช่เครื่องสุดท้ายว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ